เอาเลยครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MerlinPlayground นะครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะ <laughs> Heart of Iron ก็เล่นไม่จบนะ ตอนนี้มาเล่น Crysis Remastered นะ ขอล้างแค้นวัยเด็กหน่อยช่วงไม่มีเน็ตนะ ตอนนี้หลายคนอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็แล้วแต่นะว่าผมตอนช่วงนี้ผมได้หายไปนะ เนื่องจากว่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะผมอ่าผมต้องหอบผมต้องหอบโน้ตบุ๊กไปนะถึงจะหอบหอบโน้ตบุ๊กไปร้านพวกอ่ากาแฟกาแฟนะผมถึงจะมีอินเทอร์เน็ตใช้เพราะฉะนั้น <laughs> เลย เลยมาอัพโหลดเป็นคลิปให้ดูได้นะแต่ว่า ยังไลฟ์ยังอะไรไม่ค่อยได้นะก็เลย อดทนต่อไปนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าระหว่างเล่นเกม Crysis จบกับเน็ตผมมาก่อนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าอันไหนมันจะมาก่อนนะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่น Crysis Remastered ก่อนนะเนื่องจากว่าผมไม่มีเน็ตเล่นนะเพราะฉะนั้นเล่น Crysis นั่นแหละนะ ลงทุนหน่อย เพื่อแก้แค้นวัยเด็กนะตอนจำได้เลยภาคแรกนี่ตอนมันออกมานี่โอ้โหคอมสมัยนั้นนี่เรียกได้ว่าเล่นไม่ได้เลยนะเราเลยมาล้างแค้นในอีกประมาณสิบปีถัดไป นะโอเค มาเริ่มกันที่แคมเปญเลยแล้วกันนะ New Game Normal พอเราไม่ได้เก่ง shooting ขนาดนั้น
This is Doctor Helena Rosenthal, the I A S research team stationed on the Lingshan Islands.
นี่ด็อกเตอร์เฮ เลนานะ
We...
ตอนนี้อยู่ที่เกาะหลิงชานเรา
The North Koreans have assumed control.
เกาหลีเหนือได้ควบคุม
They're rounding up civilians outside.
พวกนั้นล้อมพวกประชาชนไว้ข้างนอก
We found something
เราเจอบางอย่าง
buried in the rock.
ถูกฝังไว้ใต้หิน
This discovery could change the future of the planet.
การค้นพบนี้อาจจะเปลี่ยนอนาคตของโลกใบนี้เกาหลี
Koreans don't know what they're dealing with.
น่ะ ไม่รู้ว่าพวกนั้นกำลังรับมือกับอะไร
Please.
ได้โปรด เจ็ดวันต่อมา เอาวะต้องเจอคิมจองอึน เกาะหลิงชานทะเลฟิลิปปินส์ สิงหาคมวันที่สิบสี่ สองพันยี่สิบ ผ่านมาแล้วเกือบห้าปีนะ ที่นี่ต้องมีโควิดอยู่แน่ๆมั่นใจ
Command, this is Sky Chief. We're at Angels twenty-five, bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
โอเคดูเหมือนว่าจะ ได้อ่าผลกระทบกับทางเรดาร์นะ
That's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear.
โอเคเราไม่เห็นอะไรนะท้องฟ้าปลอดภัย
Over. Roger, Command. Must be a malfunction.
เข้าใจแล้ว น่าจะ
E T A to drop zone, three minutes.
รวนเนี่ ย โอเคจะถึงจุด drop ในสามนาที
Hey, Nomad,
เฮ้ยโนแมด
you still with us?
ยังอยู่กับเราไหมเนี่ย
Okay, listen up, gentlemen.
โอเคฟังนะ
Intel reports a significant military presence on the island.
ดูเหมือนว่าจะกองกำลัง ทหารอยู่เต็มไปหมดเลยแต่พวก
We have the element of surprise, so let's use it.
นั้นยังไม่รู้ว่าจะมีเราเพราะฉะนั้นใช้มัน
The North Koreans can't know we're here.
เกาหลีเหนือน่ะจะรู้ไม่ได้ว่าเราอยู่
They won't even know what hit 'em.
นี่ พวกนั้นจะไม่รู้อะไรจัดการมัน
Can it, Psycho?
หยุดเลย
Pay attention. This is a covert operation.
ฟังนะ นี่นะเป็นปฏิบัติ การลับงาน
Our job is to locate and evacuate.
ของเราคือตามหา ตัวและเอาออกมา
We're not at war here.
Not yet.
เราไม่ได้ทำสงครามก็ยังหรอกตอน นี้
Prophet, do we even know if these people are still alive?
พอเฟส พวกนี้มันยังมี ชีวิตอยู่หรือเปล่าก็
That's what we're here to find out.
ไม่รู้นั่นแหละ ที่เราต้องมา
We lost contact with Doctor Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island.
เราหาด็อกเตอร์โรเซน หายไปเนี่ยเกาหลีเหนือล็อกดาวน์เกาะนี้ไป
Two days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel.
แล้วสองวัน ก่อนเราเจอสัญญาณส่งมาจากทีมค้นหา
Someone down there wants to be found.
บางคนต้องการที่จะต้องอาจต้องการพบถูกพบตัวนะ
All right, gear up, masks on.
โอเคถึงจุด แล้ว ใส่หน้ากากได้ไอ้หนุ่ม
Once we clear the plane, form up on me.
โอเคเมื่อเราออกไปตามฉันมา
Chutes on my mark.
โอเคพร้อมปล่อยตัวในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Go, go, go!
ไปไป
See you guys at the L Z.
โอเคเจอกันจุดนัดพบ
So, J S O C's got us chasing archaeologists now? Yeah, this'll be a cakewalk.
โอเคเราถูก ส่งตัวไปหาคนขุด
I've heard of this guy.
ของเลยเหรอเนี่ย
He must have found something big to buy all of this heat.
โอเคต้องต้องเจออะไร
Whatever.
แน่เลยถึงให้เรามาเนี่ย
fifty bucks says this Rosenthal ain't the real reason we're here.
นี่ ไม่ใช่อ่าจุดประสงค์หลักของเราหรอกนะ
Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. OpCom's being moved to the U S S Constitution. Until they're five by five, we're on our own.
โอเคเราอยู่ในตัวเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะตอนนี้
Go!
ห้าคนน่ะ
What the hell?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
You see that?
เห็นนั่นไหม
He lost his chute.
โนแมด
My suit's gone! My damn suit is gone! I've got no main, no reserve.
โอเค เราเสียเราเสีย ร่มไปแล้ว
Keep it together, kid. You're over water. Your suit should absorb the impact.
โอเคชุดเรากันได้นะ พอเราเป็นชุดนาโนสูท ดูเหมือนจะเกิดปัญหาบางอย่างกับชุดเรานะอยู่ๆร่มเราก็เปิด
What's your status?
เองนะ
I'm okay, I'm okay. But my H U D scrambled. What the hell was that?
โอเค เอชยู ดี เรา scramble นะพังหมด
I don't know, but you missed the L Z.
เลย
Make your way to the beach.
โอเคเจอกันที่ชายหาดโอเคกำลังไปจ้ะ
On my way.
Anyone hit the L Z?
You guys are all over the place. Check in.
โอเคทุก คนกระจายไปหมดเลย
Psycho here.
นะ
Down and on the move. Just us down. Proceed to L Z.
Aztec, I have negative visual feed from your unit.
เราเปลี่ยนโหมดยังไงวะชุดอ่ะ
Report.
อ่านี่ไงเปลี่ยนชุด
Aztec, report. Damn it.
Prophet, I've made it to the beach.
อืมอืม
You hit the water pretty hard.
เกมสมัย ก่อนมีมี เงาอ่ะ
Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Your video feed is breaking up.
ไปเรา โอเคชุดเกาะกลับกลับมาแล้ว
I'm gonna try to recalibrate.
ชุดเกาะกลับกลับมา แล้ว
All right. Your suit checks out. You're back online.
โอเคเรากลับมาแล้ว
Still no word from Aztec.
Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location.
โอเคกด Q เข้าสู่โหมดเกาะกด
Check your objectives display.
E กด E เพื่ออะไร กดแท็บเพื่อดู Object โอเค กด E ทำอะไร ไม่เห็นทำอะไรได้เลย เอาไปเรา ไปจุดนัดพบก่อน ตอนนี้เรากระจัดกระจายมากเลยนะ โอเคมีปืนอยู่สองร้อยนัด สคงสโคปก็ไม่มี ปืนพกก็มี อืม แต่เราก็หมัดมวยอ่ะ กด A เพื่อ crouch What the fuck กด A เพื่อ crouch นี่ What the fuck man What the fuck man กดตัว C มึงหลอกกู What the fuck man โอเค กดตัว Z เพื่อหมอบเหมือนเดิม อืม อืม ต่อยได้ อืม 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 กด V เพื่อเมรี
Make sure your silencer's attached.
โอเค มันบอกให้เรา มันสอนเราแต่งปืนว่ะ ใส่ silencer ซะ อืม ของมันต้องมี ของมันต้องมีว่ะ silencer flashlight ใส่ไม่ได้ Tactical Reflex Sight โอเค very good ไป
Careful, Nomad. Enemy contact up ahead.
อุ้ยมึงหยุด มึงหยุดให้กูเปลี่ยนชุดนี้ เอาชุด เอาชุดอื่นให้กู เอาชุดอื่นให้กู เออ ลองหน ไอเวนชุดแดงมันโดดแรง
Energy critical.
เจาะ
Maximum armor.
เรียบร้อย easy มีปืนให้ใช้ไหม เอฟ วาย เจ็ดเอ็ด ไม่เอา ไปไรสาระนะ ไป อุ้ย
Cloak engaged.
อ๋อ เอาชุดเกราะมา
Maximum armor.
อืม ผมอะอืม เอาเอาอืม ผมอะอืม ชุดเกราะผมก็แน่นเหมือนกันนะ ไป ไอ้พวกเกาหลีเหนือ ไอ้คิมจองอึล
Prophet, this is Aztec. You copy?
แอสเทค
I read you. Give a sit rep.
โอเคเดี๋ยวกำลังไปหา
Something took a swipe at me on the way down. Uh, I'm caught up in the trees. Okay, Aztec, hang tight.
โอเคเอสเทคบอกว่าเดี๋ยวหมอบ อยู่ต้นต้นไม้นะ
Help's on the way.
ในพุ่มไม้ใบหญ้า โอเค เรามาถึงจุดรวมตัวแล้ว
Up here.
โนแมดบนนี้ ไหนวะ ไหนวะพวก
Come on, let's get to Aztec.
อ๋อนี่ไง กดหกเพื่อ
Prophet,
select weapon นะ
I'm not alone out here. What have you got, Aztec?
Aztec ว่าไง
Four-man patrol.
อ๋อเกาหลีเหนือห้าอ่าสี่คนกำลังเดินตรวจลาดตระเวนนะ
Something's...
มีบางอย่าง บางอย่างอะไรเอ่ย ไปเร็วไป Prophet
Aztec, talk to me!
เอเทคคุยกับฉันสิ
Madre Santísima!
มันพูดอะไรวะน่ะ
Aztec, sound off now!
เอเทคเบาเสียงแล้ว
No temeré mal! No temeré mal! No temeré mal!
ข้าไม่กลัวหรอกสิ่งชั่วร้าย Prophet ช่วยด้วย
Nomad, Jester, get to him now!
โอเค Nomad Jester ไปหาเขาเร็วไปไป ไอ้ที่นี่มันวิ่งช้ามากเลยเพื่อน เดี๋ยววิ่งนำไปเองก็ได้ เร็วไปหามัน
Hey, what is that?
อะไรนั่นน่ะ มึงวิ่งมาเร็วดิไอ้เหี้ยไหนบอกภารกิจแทรกซึมไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายมึงบ้าหรือเปล่า มาถึงแล้วพวก มาถึงแล้ว อะไรวะน่ะ ทหารเกาหลีเหนือตายอยู่สองคน บ้าเอ้ ย
What the hell happened here?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
You hear that?
ได้ยินไหม ได้ยินอะไรวะเพื่อน ได้ยินที่อะไร
I don't like this, man.
ข้าไม่ชอบเอ้ยฉันไม่ชอบเลยแหมติดติดติดไอ้นี่ไปหน่อยติด ซี เค ที ไปหน่อยแหมมีคงมีค่าสมัยนี้ไม่เรียกค่าแล้วสองพันยี่สิบ
Shit, son of a bitch!
ไอ้ลูกกะลี
Jester, report in.
เจสเตอร์รายงานเร็วเอสเทคเป็นไงบ้าง
What's Aztec status?
Dead, boss.
ตายแล้วหัวหน้า บ้าเอ้ย
What the hell is going on out there?
เกิดบ้า อะไรวะน่ะ
I don't know,
ไม่รู้ สิแต่ฉันคิดว่า
but I don't think we're alone out here.
เราไม่น่าอยู่คน
What have you got?
เดียว
K P A?
Negative, sir.
เค พี เอ งั้นเหรอไม่ใช่ครับ
We have four dead Koreans, but there's no way Aztec killed them.
เกาหลี ตายสี่คนเนี่ย
Something else took these guys out.
ดูเหมือนว่ามีบางคน
Before their bodies left bad.
ฆ่าไปนะเอสเทคด้วย
All right, pay your respects and move on.
โอเค
Rendezvous at the landing zone.
เคารพศพแล้วก็ไปซะ
What about Aztec, sir?
และเอสเทคเหรอ ครับ
We're just gonna leave him hanging here?
จะปล่อยทิ้งไว้นี่เหรอ
Negative. I'm gonna vaporize.
ไม่อะ
We can't allow the Koreans to get their hands on that suit.
ข้าจะ ย่อยสลายมันเอง เราจะไม่ให้เกาหลีได้ชุดสูทนั้นไป โอ้โห
Damn it. Never get used to that.
บ้าเอ้ย ไม่เคยชินกับมันเลยวะ
Adios, amigo.
ลาก่อนละพวก
Jester, take care of his equipment and cover our tracks.
เจส เตอร์จัดการ อ่าอุปกรณ์
Nomad, move out to the L Z.
แล้วไปซะโนแมด ไปที่จุดนัดพบ
Got it, boss. I'm on it, Prophet.
อ๋อขโมยยังไงวะ อ่ากดหยิบมาเลย ก ด F หยิบมาได้เลยโอ้โหได้ปืนทั้งกระบอกไอ้เหี้ยได้ยี่สิบได้ยี่สิบนัด
What the hell was that?
บ้าไปแล้ว กด spacebar ค้างเพื่อที่ stealth stealth jump ไอ้หนุ่ม มันไม่ขึ้นใน มันไม่ขึ้น
Maximum strength.
มันต้องเป็นชุดแดง
Hold on, I'm seeing movement ahead.
Engaged.
Switch to cloak.
Maximum armor.
โอเค What ไม่เห็นกด E ติดเลย Option อีกรอบ อ๋อ in simple iron sight smooth mouse อ๋อ Why is that ทำไม อ๋อไม่ใช่ อืมทำไมไม่มีให้ใช้อ่ะ อืมปกติมันได้ไม่ใช่หรอ สูตร shortcut you might want to plug in your พี ซี ไอ้ยาลืมแบตลืมเสียบแบต โอเคเรียบร้อย Classic nano mode no no อ่ากดได้ แล้ว
N P A patrol. Deal with them. Nice and quiet.
โอเคเกาหลีเหนือ patrol จัดการมันดีๆละไอ้หนุ่ม น้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดอะไรล่ะ เฮ้ยมึงเห็นได้ไงอะ เห็นได้ไงพ่อหนุ่มไอ้เหี้ยจะตายจะตาย
Engaged. Maximum armor.
จะตายรอบกูจะตายเลย
Hmm?
ไหนอยู่ไหนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย minimap บอกว่าอยู่ข้างหน้า อยู่ไหนพ่อหนุ่ม นี่แน่ อืมโอ้โหมึงยิงกูมาดีนะชุดเกราะกูแข็ง
Energy critical.
ไป
Maximum armor.
เออ
Maximum armor.
เจ๊ครับพลังงานชุดผมไม่ฟื้นนะครับเจ๊ โอเคฟื้นแล้ว แล้วทำไมชุดผมแดงอย่างนี้อะเจ๊ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว โอ้นี่มัน auto อย่างนั้นเหรอ นี่มัน auto auto nano suit ว่ะ
Nomad, I just lost our comsat to J S O C. Our whole tactical display's down.
โอเคเราสูญเสียการติดต่อ กับเจ
The K P A must be using a G P S jammer near your location.
ซ็อก โอเค
Find it and take it out.
เค พี เอต้องอ่าใช้ jammer ใส่เรา
Copy, Prophet. I'm on it.
โอเค ค่ะอ่ากำลังไปจัดการให้แล้ว Prophet ฟีดตุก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 ฟีด อยู่ไหนโอเคอยู่ขวามือเรา จัดการให้ จัดการให้ ฟีดตุกตุกตุก โอ
We spotted K P A patrols down on the beach.
้
Use your binocs to tag them before you run in blind.
โอเค กดตัว B
I see a large transmitting array.
เพื่อที่จะใช้
That must be the jamming station.
เกาะอ่าไม่ใช่ไบนาคูล่าเขาเรียกว่าอะไรวะภาษาไทย อะไรเนี่ย jamming device อ่าแล้ว tag ยังไงครับ tag ได้ไหม tag tag เหมือน Assassin's Creed ได้ไหม โอเคน่าจะไม่ได้แต่ว่ามันจะขึ้นใน minimap นะ โอเคขอศึกษาก่อนสักทีสองทีแล้วก็เดี๋ยวเราก็ โอเคตรงนู้นมี landing zone แอล ซี โอเคไป
Cloak engaged.
Cloak engaged one shot one kill ไปเราอะ
Energy critical.
One shot one kill เราอะ Cloak engaged ไปใจเย็นใจเย็นเล่นแบบคนแก่ใจเย็นหน่อย Cloak engaged
Cloak engaged.
Cloak engaged Cloak engaged
Cloak engaged. Energy critical.
เรียบร้อย Cloak engaged
Cloak engaged.
ยิงขายหนุ่ม เรียบร้อย เสร็จโจ จัดการ ทำไงระเบิดเป็นยังไงนะพระหนุ่ม อาตมาต้องจัดการเป็นไงนี่อยู่นี่ต่างหาก โอ้ไปกด สวิตช์ปิดเลย
Good job. Tac system back online.
โอเค
Proceed to the L Z.
นับอ่ากลับไปที่ แอล ซี นะเทคกลับมาออนไลน์แล้วไปวิ่งไว
The L Z is overrun. Psycho and I are moving to the signal location.
เอา
Nomad, there's a checkpoint blocking the path up the valley, so deal with that first.
ดูเหมือนว่าจะโดนบุกนะ
Transmitting the coordinates now.
เอาเปลี่ยนจุดรวมตัวงั้นเหรอ โอ้ยเฮียไกลเกินไกลเกินพี่ชาย เปลี่ยนจุด แอล ซี ก็ไกลเกินพี่ชายว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ ว่ายน้ำได้ไหม กระโดดแล้วว่ายน้ำแบบ วิ่งบนน้ำได้ไหม อืมวิ่งบนน้ำไม่ได้แต่เรา แต่เราว่ายไวได้นะ อ่าหมดแรง โอ้ไอสารเลวมึงมีเรือดำมึงมีเรือด้วยกูก็ดำน้ำดิวะ ไอห่าแม่งเอ้ยนึกว่าบนเรือจะไม่มีไอ้เหี้ย
Listen up. We've tracked the distress signal to a valley three clicks due east. Psycho and I are inbound. Get to the rendezvous, but be advised. Enemy forces are dug in deep.
โอเคดูรู้สึกจะเหมือนจะมีฐานศัตรูอยู่ด้วยนะ
Copy, Prophet.
โอ้โหไอสารเลว ไปดำน้ำ ติดใบพัดที่ตูด
Energy critical.
อ่ะพลังหมดแล้ว
Nomad, J S O C indicates that the K P A have a command post on the eastern peninsula.
โนแมดเจซอกเนี่ ย โอเค ดูเหมือนจะมีฐานอยู่ต้องการให้
I need you to infiltrate and check for intel on enemy emplacements.
บุก โอเคแล้ว ก็เช็คเกี่ยวกับข้อมูล
I'm uploading the coordinates now.
ศัตรูด้วย กำลังส่งไอ้อ่าข้อมูล
Roger that.
ไป
We're short on time, Nomad, so make use of your speed mode.
มึงใช้ กูเยอะจังอะ อ่ะมึงใช้กูเยอะเกินป่ะเนี่ย โอเคเราต้อง
Engaged.
เอ็งตาฝาดไอ้หนุ่มเอ็งตาฝาด น้องเกาหลีน้องตาฝาดหรือว่าจ๋า น้องตาฝาดแน่นอนอะ ใช่ไหมจ๋าน้องตาฝาด
Energy critical.
อ้า มึงไม่ยอมตาฝาดเหรอ อืมตาฝาดตาฟางไปเถอะ แม่งเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยอยาอยาอยา เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายใจเย็น เดี๋ยวกูตาย โอ้ติดสโคปก็ไม่ได้เวน โอเคไป ไม่ต้องกลัวเลือดมันเติมเลือดมันเด้งได้ก็ไม่ต้องกลัว ไป command post ก่อน อย่าทำอย่างนั้นสิจ้าคนดี อีกหน่อยต้องขโมยปืนมันใช้แล้วว่ะกระสุนแม่งจะหมด
We ran into a K P A checkpoint up here. You're gonna need some firepower to get past it. Stock up on grenades if you can find them.
โอเคเราสามารถเก็บกับระเบิดได้นะเพราะว่าเราต้องการ fire power
Engaged.
engage พี่ชายพี่ชายตั้งรับกันอยู่นี่เต็มเลยเออ
Energy critical.
engage
Engaged.
Where the fuck are you man?
Nomad, get to that checkpoint. Use speed mode.
ตุ้มตุ้มอืม อืมเรียบร้อยเสร็จโจ มันบอกว่าให้เราใช้ speed mode นะ โอ้เยอะว่ะ ไป speed mode ชู อืมทีละนัดมันเปลืองอืมมันเปลืองมันเปลือง มันเปลืองไอ้หนูมันเปลือง ไอ้เหี้ยจะตายจะตายจะตายให้ได้ จะตายให้ได้ไป
Nomad, you're closing in on that command post. I suggest you switch to cloak and sneak in undetected.
โอเคดูเหมือนจะเยอะนะมันบอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหจะสาดกระสุนกันตั้งแต่อยู่ข้างล่างเลย ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ขอนั่งหลบตรงนี้ก่อน โอ้โหทันทีที่ปลดมึงก็สาดกระสุนเลยเหรอ
Engaged.
ไปแล้ว หนีกูไม่พ้นหรอก เดี๋ยวกี่ขี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย ใจเย็นใจเย็นหนุ่มเพราะหนุ่มจะตาย อืมยิงแม่ง ยิงมัน เรามันนักสู้พันข้าวเหนียวอยู่แล้ว เรามันนักสู้พันข้าวเหนียวอยู่แล้วอย่าไปกลัวดิ อย่าไปกลัวนักสู้พันข้าวเหนียว ถือร้อยนัดยิงโดนแต่ต้นไม้ ตายไหม น้องตายแล้ววะ อืมร้อยนัดยิงโดนแต่ต้นไม้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยระเบิด ตายยัง ตายแล้วเหลือข้างบน พอหนุ่มอัตมามาหาแล้ว อุ้ยเหี้ยเยอะ เยอะจ้าอาตมามาหาแล้วจ้าพ่อหนุ่มหัวหน้าป่ะเราอะ หัวหน้าเลยโอ้โหเฮียซัดกูเกือบตายเวน จะตาย ขอใช้หน่อยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอขอกินหน่อยดิ อืมใช้อะไรไม่ได้เลยไป ไหนๆก็เสร็จภารกิจที่พอเฟตให้มาแล้ว ขอดูหน่อยสิ ทุย คุณนึกว่าเปิดได้ โอเคเจอแล้ว อ๋อเข้าทางไหนจ๊ะ
Prophet, I'm inside the communications terminal.
โอเคข้า เข้ามาแล้ว Forfeit
Check those terminals. See if you can access their tactical network.
นี่มันปืน
Got it. I'm in.
แต่กระสุน เรายังอีกเยอะ
Downloading now. Got the intel.
อุ้ยมันใคร เนี่ย
Proceeding to rendezvous.
โอเคเรากำลังไปจุดนัดพบ
Good work, Nomad.
ไป
According to these reports, they evacuated the entire civilian population in a matter of days.
รถใกล้จะระเบิดแล้ว
What the hell are they hiding? It gets better. Looks like General Ri Chong Kyong is in charge of the whole operation.
ระบบระบบ ควบคุมยังล้าหลังอยู่นะยังไม่ smooth เท่ากับ ยังไม่ smooth เท่ากับระบบเกมสมัยใหม่นะ
If you thought this would be easy, think again. Kyong means business, and he's got the K P A's elite special forces unit watching his back.
แต่ถือว่า ภาพก็ยังพอ เล่นได้แหละ นะถึงจะเกมจะเก่าแล้วก็ตาม นี่กูเข้ามาไหนๆเนี่ย ชิบหายแล้วเข้ามาผิด เกาหลีเหนือฆ่ามันฆ่าพวกคอมมิวนิสต์ ฆ่ามัน ฆ่าพวกคอมมิวนิสต์มันให้หมด หมดยัง หืมมึงไม่ตายด้วย ไป ต้องออกซ้ายต้องออกซ้าย รถเราก็โคตรถึกทนเลยว่ะ มีโดน อาร์ พี จี อ่ะที่ที่จะพัง แต่อย่างอื่นโดยรวมก็ยังดีอยู่
You're approaching a line of K P A defenses. Use grenades to blast your way through.
อะไรครับเนี่ย อืมมีคนดักเออมีคนดักเออดีนะไม่ได้มาตัวเปล่า แต่เสียงรถแม่งโคตรรำคาญน่ารำคาญเลย
Nomad, get to the rendezvous ASAP.
โอเคถึงแล้วโน แมด
There's something here you need to see.
มีบางอย่างที่นายต้องเห็นน่ะ
What have you got, Prophet?
Just get up here. You wouldn't believe me if I told you.
เออกูก็ไม่มันบอกว่าขึ้นมาสินายต้องไม่เชื่อแน่กูก็ไม่เชื่อเหมือนกันไอ้เหี้ยขึ้นมาแล้วกูเจอคนน่ะไอ้เหี้ยมึงไม่จัดการให้กูบ้างเลยเหรอ
On my way.
มึงก็ไม่จัดการคนให้กูบ้างเลยอ่ะ นะมึงก็ไม่จัดการคนให้กูเลย จุดรันเดวูมึงเนี่ยฮะ โอ้มึงเปลี่ยนที่อีกแล้วมึงเปลี่ยนจุดมึงเปลี่ยนจุด มึงเปลี่ยนจุดพอเฟสมึงเปลี่ยนจุด กูจะมาถึงเนี่ยมึงก็เปลี่ยน พอเฟสไอ้สารเลว ดีนะว่าเราวิ่งไวเอาไป ถ้าวิ่งไม่ไวเนี่ยกูโกรธมึงจริงด้วยพอเฟสไอ้เหี้ย เฮ้ย cutscene ว่ะ The Lucas Call The Luska Call ไปโนแมสเราอะ เออ
Energy critical.
อ๋อ สูตรหมดวะสูตรหมดกำลัง โอเคชาร์จได้ไวมาก พลังงานอะไรกันนี่ ใช่พลังงานแสงอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย ไป พอเฟตไอสารเลวไอสารยำโอ๊ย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  อะไรอะ พอเฟตทำไรอะพอเฟตเพื่อน
About time you showed up.
มาสักถึงสักทีโอ้ยเฮียมึง เปลี่ยนจุดอะ
You believe this?
เชื่อไหมล่ะ
Looks like someone had a little trouble parking their boat.
ดูเหมือนมีคนมี ปัญหากับการจอดเรือบ้านี่นะ
We seem to have hit a dead end. I've lost our secure channel to J S O C.
เราสูญเสียช่อง
Too much electrical interference on this island.
ติดต่อกับเจซ็อก แล้วเราก็เจอ
Hey, boss,
กับสิ่งที่มันแปรปรวนอ๋อหัวหน้านี่
I got something. Topographic map. There's an area highlighted.
มี area ที่ถูกไฮไลท์ไว้ด้วย
This valley here must be where the excavation site is located.
ที่นี่น่าจะเป็นที่ขุดเจาะแน่เลยมั่นใจได้
How can you be sure?
ไงอ่ะ
I'm not, but it's all we've got to go on.
ไม่รู้ หรอกแต่เราก็มีแค่นี้แหละที่
We need to get moving.
I'm not going anywhere until you give me some answers.
ต้องไป
I'm not buying that locate and evacuate bullshit anymore.
ข้าไม่เชื่อหรอกนะที่ จะต้องไปที่นั่นแล้วก็สิ่งบ้าบอเลย
Yeah.
เนี่ย
Since when do the North Koreans have themselves a motherfucking freeze ray?
และเกาหลีเหนือแม่งมี
Damn straight!
ลำแสงแช่แข็งแต่เมื่อไหร่เออ
I feel like I jumped into a bloody comic book here.
ถูกต้องเลย แม่งเหมือนออกมาจาก comic เลยอ่ะ
I've told you everything you need to know.
That's bollocks and you know it!
ข้าบอกเจ้าทุกอย่างที่ต้องรู้แล้วบ้าเหอะ
Aztec is dead and we ain't got the first idea what killed him!
แอสเท็กก็เพิ่ง ตาย
I saw him up close, boss.
แล้วยัง ไม่รู้เลยว่าอะไรฆ่า เขาข้าเห็น
He was mutilated, ripped in two.
ใกล้ๆเลยนะ
I mean, what are we dealing with here?
ถูกแยกออกทั้ง อาจแยกออกเป็นเสี้ยวเนี่
Because it ain't just Korean.
ย ไม่ใช่ เกาหลีแน่เจสเตอร์
Jester's right.
พูดถูก
If this Rosenthal guy was a proper nut, we wouldn't be here.
ถ้าไอ้ พวกนั้นแม่งไม่บ้าเนี่ยเราคงไม่ต้องอยู่นี่หยุด
Cut the crap, Psycho. You've all been fully briefed.
เลยนะไซโค
Our job is to find those people, and that's what we're going to do.
เรา งานเราคือต้องหาพวกนั้น
We're moving out now,
What the fuck?
เราต้องไปเดี๋ยวนี้
and that's in order.
อะไรวะน่ะ
Something's here.
มีบางอย่างอยู่ที่นี่ What the fuck man เจสเตอร์โดนแล้ว
It's got Jester!
We have to go!
พวกมันได้เจสเตอร์เราต้อง ไปแล้ว
We have to go now!
เราต้องไปแล้วเดี๋ยวนี้ โอเค
Come on, move, move!
ได้เวลาที่เราต้องจบ part หนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็ได้
You see it?
เวลา
Where'd it go?
ไปต่อ กัน part สองนะครับก็สำหรับ
This way! Come on, move!
part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็เจอกัน part หน้าครับทุกคน bye bye ครับเจอกันครับ